I be that young rapping dude, might just trap with you. Coming with the thunder, baby, might just clap your crew. I roll out in the morning light, whip that Harley bike, all black, I'm the party type, and it's on tonight. I just stepped in no weapons, but my outfit might take your soul. See my presence impressive.
Welcome to Wild Rift.
เฮ้ย lag ว่ะ
Welcome
ใครใช้ VPN มาเนี่ย
อ้าว
เออแหลกว่ะ
เออเหี้ย136ในสัตว์
มันมีคนใช้ VPN นะมัน lag อะ โอ้ my god
Minions have spawned.
เอาแล้วตาแรกเอาเลย
กูบอกแล้วมึงอย่า stream
อุ๊ย ดีเลยเลยโอเค
เวลา delay ไม่ค่อยอยากจะเล่นเลย jungle เนี่ย โอ้ยกว่าจะตลกเลย <laughs> กูใช้ที่ไหนเรา โอ้ my god กว่าจะเดินมาถึง โอ้23 วิเข้าไปแล้ว ไอเวลฟ้าไม่โดน <laughs> มัน
ไอ้เหี้ยปลาไม่โดนอ่ะ
lag เว้ย
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย comedy มา
comedy โอ้ my god เล่นไงวะเนี่ยกู
140 ping ไงสัตว์ขึ้นมาแล้วเนี่ย145แล้วเนี่ยสัตว์
โอ้กู200 อ่ะ
โอ้พี่
อื้อหือเดี๋ยวก็รู้ใครใช้ ว่าใครใครเล่นโหดๆอ่ะคนนั้นละใช้ โอ้จะนาทีแล้วยังฟาร์มไม่เสร็จเลย โอ้ my god
มันต้องโดนแบนเนี่ยวะเหี้ยมันบอกมันจะแบนอ่ะไอ้พวกที่ VPN อ่ะ
โอ้โหตัดไม่ทันแม่ง
แง่งเดี๋ยวกูใช้มั่งเลยสัตว์
ถ้าใช้มันจะ lag เว้ย
ไม่กูก็ใช้คนอื่นแหลกไงสัตว์
คนใช้ไม่แหลกเหรอวะ
ไม่แหลกไงก็ว่ามันแหลกมันจะใช้ทำไมล่ะ
เออ
มึงก็ถามแปลกๆเนาะกูว่ากูอยากใช้มั่งเลยเนี่ย
อืม
ใช้ปุ๊บโดนแบนปั๊บเลยสัตว์ มาเลยสัตว์มึงเห็นไหมนะฮัลโหล
jungle มัน gank ยากแม่ง lag เนี่ย กูจะพุ่งไม่โดนนะดิเวลาไป gank อะ เฮ้ย อะไรวะนั่งบน โอ้รอดรอดใจเย็นใจเย็น มันแหลกกันปะวะ
ไม่น่าแหลกนะซิก
Top turret is under attack.
โอ้ เรากำลังลงไปข้างล่าง
On my way.
ไม่ตอบด้วยแต่ยังไม่แหลก เยด ยูทู <laughs> เนี่ย
ก็
กูใช้โล่ไปแล้วไอ้เหี้ย มึงมัวทำอะไรเนี่ยเมื่อกี้มันกระโดดเข้ามาไอ้สัตว์
มีนั่นหรอวะไม่มีเดี๋ยวเมื่อกี้เขาตีนี่เราไม่ใช่หรอ โอ้กว่ากูจะโยนกว่าจะอะไรได้ฮะเอ้ย
Slain.
โอ้กูตายแล้วเอา จะวันมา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 
หนีไปหนีไปหนีไป
ตายดีซีอะ
มันกระโดดได้อะ
Ally slain.
ตายวะตายดิกูไม่ตาย
ไม่ตายไอ้เหี้ย
กูแหลกอ่ะกูไม่แหลกกูฆ่ามันได้แล้วเนี่ย
มึงไม่ฟาร์มอ่ะมึงเก็บฟาร์มดิมึงเก็บฟาร์มดิ
โอ้ ไม่เอามึงเก็บไปเลยกูจะมาเก็บเลสกูจะมาเอามังกร
Bottom turret is under attack.
ได้ไว
Top turret is on my way.
สวยแล้วเรา มันเล่นเหมือนมันไม่แหลกกันเลยวะ
Middle turret is under attack.
โอ้เหี้ยกูลัดคลิปไม่ได้อ่ะ
เอาละกู เรากูอัดคลิปทีไรเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย
Retreat. Enemy missing. Dragon has spawned.
มึงอะคลิปมึงไอ้ล้างคลิปหายสัตว์
กะจะหล่อเท่ซะหน่อยเหี้ยหล่อเท่เลยแหลกเลย
Danger.
เอาแล้วเปิดแล้ว
คลิปมึงอะเป็นลาง
เดี๋ยวเปิดกูแย่งนะแย่งได้นะเนี่ยถ้ามันไม่ชนกูก่อนนะ
Attack the dragon.
นี่ไงกูว่าแล้ว
มันมีกาต้ามันใช้นั่นแล้วอ่ะ
The enemy team has slain the dragon.
โอ้ โดดลงไม่ได้เลยใครเขาตีนั่นมานะ <laughs> กูโดดลงไม่ได้แล้ว
Ally slain.
จบแล้วเราทีมเราเนี่ยจบแล้ว
โอ้
Enemy double kill.
เฮียอะไร เนี่ยโอ้โหมันจะตายมันแล้ว
Ally slain.
โอ้ยเฮียอะไรเนี่ย
แตกเลย
Ally slain.
มาดิ
ตายดิเออ
Double kill. You have
น่าเคนเนอร์ในสองตัวฟรีน่ะเออมาหมางูบ้าเลย
เห็นเน่นความหวังของหมู่บ้าน หวังหมู่บ้าน
มันน่า
คุ้มว่าไม่รู้ไม่คุ้มเสียมังกรด้วยนี่ไงเคนเน่นความหวังหมู่บ้าน
On my way.
ทำไมให้มันยื้อไว้เราไปเนี่ยจบเลยเนี่ย
เฮ้ยได้หมดแล้วนะ เฮ้ย
Enemy slain. Bottom turret is under attack.
ยิ้มยิ้มกาแคทยิ้ม
Attack this champion.
ไม่ดันเข้าไป
มันไปแล้ว ทำมัน
เออจาวันจาวัน
เออกูเห็นแล้วกำลังไปวิ่งวิ่งผิดทางว่าเบลต้องวิ่งมาอย่างนี้ดิ
โอ้
มึงเห็นไหมล่ะใครมาไหนอ่ะเต็มเลยสัตว์ถอยเถอะไอ้สัตว์ อันนี้โอเวอร์โอเวอร์แล้วสัตว์ โอเวอร์แล้วสัตว์ถอยดิ
ถอยแล้ว
ไปเคนเนนเลยสัตว์จะพาไปตายไหนอ่ะ
เคนเน่นมาช้าไปหน่อยเมื่อ กี้
Top turret is under attack.
ถ้า มาไวหน่อยนะ
แจ่มบ้าวเลยเฮีย
กูว่ากูจะโดดลงไปไงไอ้กาแก๊สมันตีนั่นที่เด้ง ไม่มีอันติ ด้วยเมื่อกี้
Top turret is under attack.
มึงทำ อะไรมันเนี่ยโอ้
The Rift Herald has spawned.
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเซตไปนู่นว่ะ
กูจะกดแฟลชเฉยๆฮะเออไปโดนอันติเฉย
On my way.
เอาดิ เอาเปะล่า ตายนะมันไม่มีอันตินะ
On my way. Retreat.
ก็สู้ไม่ได้วะ
Retreat.
เราสู้ไม่ไหวแล้วดูจะทรงแล้ว
ไม่ไหวเหมือนกัน เคนนั่นก็ไอ้ข้างล่างก็ยังไม่เกิดไอ้เอดีซี ให้กูไปช่วยไหม
มันหน่วงวะมันแบบมันหน่วงอ่ะ
โอ้
Middle turret is under attack.
เอาหมดเลยทีนี้หาย
มึงไม่น่าไปบอกเลยแหลกไอ้ยังมันได้ใจเลยสัตว์
Bottom turret is under attack.
มันก็แหลกเหมือนกัน
เอ้ย เหรอ
เออมันบอกมันก็แหลกเหมือนกัน
มันต้องมีคนนึงไม่แหลกกันวะ
The enemy team has slain the Rift Herald.
มัน ตอแหลแล้วเปล่าไอ้สัตว์
ไม่รู้มันก็แหลกเหมือนกัน
เชื่อไอ้แหลกไอ้ตีกูปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปสัตว์ ตอแหลแล้วสัตว์
มันบอกมันแหลกกู กำลังไปข้างล่าง
Middle turret is under attack.
เซตไปข้างล่างนะระวัง
เซตตั้ง
เอ้ยฮัลโหล
Top turret is under attack.
ฮัลโหล อย่าเข้าไอ้เหี้ยเลือดกูครึ่งหลอดกันแล้วเอา กูจะตายกันแต่เซตอันติแน่เลย
ขู่มันเฉย
โอ้โหเกิน มังกรก็ไอสัตว์กลับบ้านเนี่ย
Danger.
โอ้มังกรอีกแล้ว
เนี่ยจังหวะมังกรเนี่ยเราเกิดแน่เนี่ย
เกิดดิไม่มีอันตีก็กู
Bottom turret is under attack.
โดนไอ้ยัดที่หน้ากู โดนโอ้ยยับเลย
เซตไปละเซตไปละ
Bottom turret is under attack.
กูไม่รู้จะช่วย
Enemy killing spree.
ไม่มาเจ็บแล้วนะโหลเอาสักตัวดิ อ๋อเหี้ย
Enemy slain.
สวย
สวยดิ
สวย
สวยดิ
สวยดิ
ผมตามอยู่ผมตามอยู่ผมตามอยู่
กาตาฟีดดิเงี้ย
ไป
Top turret is under attack.
จะวันตายป่ะจะวันไม่ตาย
โอ้ย ในป้อมจะตายหมดแล้วสองตัวมึงไปเอา
Destroyed.
กูไม่มีอะไรมึงให้กูทำอะไรเนี่ย
กระโดดเข้าไป กูไม่รู้ไอ้เหินหาวเข้าไป ต้องได้แล้ว triple แล้ว
Attack the dragon. Dragon has spawned.
โอ้โห
พี่
เหี้ย
เก็บเลือดทีเก็บเลือดเก็บเลือดตรงนั้นที
เอ้ยกูเดิน ทะลุกำแพงไอ้เหี้ย
เก็บเลือด
ไอ้เหี้ยมันหากูมันหากูนี่ไอ้สัตว์
<laughs> มันจะแย่งกูเนี่ย
กูเดินทะลุกำแพงไอ้สัตว์
ตายซะจะว่านเปรี้ยวเราอ่ะ
You have slain an enemy.
นี่ขนาดกูแหลกอะเนี่ยกูสามตัวเนี่ยกูฆ่าได้ไงกูยังไม่รู้เลยนะ
ในสุดเราก็ได้มั้ง ไอ้เหี้ยมันแฟดไอ้สัตว์
เขาหมักหมู่บ้านนู่นดูเขาหมักหมู่บ้าน
โอ้โห
Three.
<laughs> เอาใหญ่เลยมันไม่แหลกไงวะเคนเน่นเนี่ย
ไม่รู้สัตว์
เออ
มันเล่นเหมือนมันไม่แหลกอะ
กูว่าไอ้เชี่ยเนี่ยแหละใช้ VPN ไอ้สัตว์เงียบกิ๊บไอ้สัตว์ <laughs> ทีมเรานี่เองไอ้สัตว์เงียบกิ๊บเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยไปโทษทีมนู้นตั้งนานสัตว์ทีมเรานี่เอง
มันเล่นแบบไม่แหลกเลยนะไมเคนเน่นเนี่ยกูเห็นมันเข้าแฟดเข้าไปด้วย
พี่ ตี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 พี่ตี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 
โหถ้ายกโดนเมื่อกี้สวยเลยนะ
มันหายตัวไอ้ เหี้ย
Middle turret is under attack.
ไอ้
Ally slain.
เอาแพ้ก็ไม่ได้เหรอ
ใช่ไม่
กลับเลยกลับเลยเบลกลับเลย
หาย
Turret is under attack.
เดี๋ยวกูเองกูรับเองตรงเนี้ย
Turret lost.
แม่งเอ้ยความหวังหมู่บ้านมันจะทำอะไรให้กูได้ไหมเนี่ยสัตว์ ทำไมเซฟมันอันติกูว่าแม่ติพี่แม็กมั้ง
โอ้ เพียบเลย ห่าเอ้ยโดนล่อ
ไม่
ดูไอ้ยังตีเลสอยู่เลยสัตว์เอซีกูอะ
Slain.
โดนล่อเมื่อ กี้หาย
Shut down.
สะดาวสองตัวเลย
Middle turret is under attack.
ใจเย็น โอ้ข้างบนข้างบนไอ้เหี้ยข้างบนนะครับไปดิมึงอะ
โอ้โห ADC ฝั่งนู้น 4-0 ว่ามันไม่แหลกแล้วล่ะ ว่ามันไม่น่าแหลกอะ
ตอแหลไอ้เหี้ย คุณ report ทุกคนเลยสัตว์ ข้อหาแรกไอ้เหี้ยให้มันไปหาเอาเองไงว่าใครเปิด VPN
ใครใช้ VPN วะเนี่ยกู
เออฮัลโหล
กำลังไป ADC เราไม่ฟาร์มหน่อยวะ
ไม่รู้มันเซตอยู่แถวนี้ด้วย
รอไฟมังกรอีกนาทีนึง ไอตัว support ฝั่งหนูไม่ยังปวดเลย
Middle turret is under attack.
มันไม่มีแฟดนะมันไม่มีแฟดมันไม่มีแฟดแล้วไม่มีแฟดไม่มีแฟดมันไม่มีแฟด เอาได้เอาได้ไม่มีแฟด
Shut down. Bottom turret is under attack. Enemy slain.
กูกลับทางไหนนะฮัลโหล
เซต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 
On my way. Turret lost.
ระวังนะเซตน่าจะเข้าหลังอะ
Enemy turret destroyed.
ไปดูมังกรกันปะ เอ้า เปิดโล่เล่นนี่กู
เซตเอาอีกแล้วแทงลิส เดี๋ยวเคลียร์ล่างก่อน
แล้วกูไปอยู่กับเขาแล้วกันมึงเคลียร์ล่างมาแล้วกันเจอกันมังกร
เดี๋ยวมึงตายนะเว้ยรอมังกรก่อน
หรือมันก็เจอกันตรงกลางเนี่ยไม่เอามังกร มันไปกันหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวกูซื้อ
พี่มาตรงกลางหน่อย
ไอ้นั่นก่อนที่ล้างพี่แม็ก ซื้อที่ล้างดิ
Middle turret is under attack.
เอาไว้กันใน support มันอะ ตอนมันกดจะได้นี่ได้ไม่เสีย ออกที่ล้างก่อน
ล้างตูดนะ
เดี๋ยวที่ล้างตูดอะ
On my way.
เนี่ยกูว่า teamfight เราน่าจะได้เปรียบกว่านะเนี่ยเรามีแต่ตัวแบบ damage รวมๆอย่างเงี้ย กา ต้าอย่างเงี้ย
On my way. The dragon has
มังกรนะ
กาตาร์
รวบๆเลย
วัยรุ่น
On
นี่ ADC พวกขี้เสือกนี่พี่แอบ
my way.
โอ้ยเสือก มันเดินหลอก
เนี่ยเอาเลย
Enemy slain. Enemy slain.
เนี่ยกูบอกแล้วพวกขี้เสือกเนี่ยไหมไอ้สัตว์
Attack Baron.
มังกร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 เอาบอลลอนเลยเหรอบอลลอนบอลลอนดีกว่าบอลลอนดีกว่าเอา
เรา
เอาดิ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 มึงเอาก็เลยเอาเลย
อะไรเขาเนี่ยโยกไปโยกมา ไปหาพวกขี้เสือกมึงมาหาพวกกูดิ
กูได้แล้วมังกร
มึงได้ไหม สวย
เอาเร็วเร็วเลย นี่ไง
สวย พวกขี้เสือกไอ้เหี้ยกูบอกแล้วเกมนี้ของเราไอ้สัตว์
ขี้เสือกกับเราอ่ะขี้เสือกเหรอ
เราไม่แหลกไอ้เหี้ยบาลอนบาลอนบาลอนเอ้ยกูโทษ
Killing
เบลมึงเก็บ
ไป
spree.
ไหมเนี้ย
บาลอนบาลอน กูโทษนี่กูบอกกูขยับแล้วกูไม่ไป
Attack Baron.
มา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 
Attack Baron.
ทันมาไว้สองตัวเหี้ยนั่นจะเกิดแล้วอ่ะ
โอ้ทันดิ
มึงไปเก็บเลือดดิ
ไวเหรอไม่เก็บตีก่อน
ไอ้
ปัด
ถ้ามันโดดมาเรียบร้อยเลยเนี่ย
ไม่มีวอร์ดไว้อ่ะ 4 วิมีวอร์ดเนี่ย เอาวอร์ดแล้วสัตว์
Your team has slain
สวย
เรียบร้อย
Baron Nashor.
แม่
นี่เขาเนี่ยแหละเจอกันเนี่ยแยกย้ายดันเลนเนี่ย
กูไปเกาะตายเกิดไงเมื่อกี้
มันยอมแพ้แล้วนะเชื่อกูไอ้สัตว์
ไม่ยอมโอ้ ยังไม่ตายกัน
พี่เราได้มังกรไหม
นี่
ได้
ได้ ทำดีเวลี่กูดเลยอ่ะ
มีตายเกิด
พากันดันพากันดันป้อมฟรีป้อมฟรี ข้างล่างข้างล่างข้างล่างมาออล่างก็ได้มาดักข้างล่างก็ได้
นี่ล่างสองตัวเนี่ย
เนี่ยมันมาล่างก็ได้มาล่าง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 
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
เซตไปล่างเซตไปล่าง
เราแตกกัน อะ
Enemy turret destroyed.
สวยงาม
Engage.
หนีหัวซุกหัวซุนดิ
ไปเร็วจังวะเฮียกูตามมึงไม่ทันเนี่ยกลาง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 
ADC ทำอะไรวะน่ะ
On my way. On my way.
พี่โอ้โห
อ่ะ
ล่าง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 
กูเดินทะลุเฮียอะไร เนี่ย
Enemy turret destroyed.
ไปล่างไปล่าง
มันเดินจะทะลุกำแพงกูเดินทะลุกำแพงเฮียเอาใครโดนมันนะ ใครมันจะแหลมเข้ามาเอาเฮีย เอซีไปเก็บ ข้างล่างโดนเนี่ยไปช่วงล่างก่อน
Danger.
เซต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 ไม่มีนั่นละ
เอาเฮียเซ็ต
Enemy slain.
ใครโดนอยู่นะ
โอ้ยไม่กูเฮ้ยกูเดินทะลุกำแพงเฮียกูไปไม่ถูกแล้ว
Double kill. Killing spree.
ไอ้เฮียมันหากูโป้ไว้มังกรตัวเดียวไอ้เฮียไอ้บารอนตัวเดียวชนะเลยนะสัตว์
Enemy turret destroyed.
ไงล่ะสัตว์รู้จักทีมเวิร์กเปล่าไปไปจบเลยจบเลยเฮียไม่มีอะไรจะเสียแล้วสัตว์
กูยืนอยู่กูยืนอยู่กูยืนได้อยู่ กูยืนได้กูยืนได้
Rampage. Double kill.
ไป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 จบเลย
สวยไป
ตี
Unstoppable.
จบเลยเฮียแหลก
ป้อมตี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 ป้อม
แหลก
You have slain an enemy.
สวย
ด้วย
สัตว์ชนะเฉย
yes
ไอ้เหี้ยบารอนตัวเดียวชีวิตเปลี่ยนเลยนะ
Victory!
เป็นไปได้ยังไง โอ้โหขนาดแหลกอันเนี้ย
ไอ้เหี้ยกูเดินทะลุกำแพง กูเดินทะลุกำแพงสองรอบไปเหี้ยวึบไปเลย ไอ้แต่โดนแบนไหมเนี่ย
โอ้โหนี่ขนาดเราแหลกแล้วเนี่ยพระเจ้าช่วย
เฮ้ยกลัวต้องหาคนมาเล่นแบบ VPN อย่างเงี้ยบ่อยๆไอ้เหี้ยเล่นตั้งใจเล่นไม่ชนะไอ้สัตว์
ไม่ดี
ตั้งใจเล่นไม่ชนะไอ้เหี้ยต้องเล่นกับ VPN